สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักทุกคนพบกับคุณครูสมสุดาเพชรานนท์หรือว่าครูโสมนั่นเองนะคะ กับรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ อยู่กับคุณครูโสมในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนตั้งใจเรียน ออนไลน์กับคุณครูนะคะ จะได้เก่งๆค่ะ และอย่าลืมนะคะ งานที่ครูสั่งนะคะ ทุกครั้งให้ทำส่งด้วยนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจในการเรียนออนไลน์ ให้ตั้งใจดูนะคะ ตั้งใจฟังให้จบคลิปนะคะ อย่าไม่ดูนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะดูแล้วก็จะเข้าใจนะคะสำหรับในคลิปนี้ค่ะ เราต่อกันจากเรื่อง คำคล้องจองนะคะ นั่นก็คือเรื่องของคำขวัญนนั่นเองค่ะ อยู่ในหนังสือหน้า 168 นะคะ นักเรียนสามารถเปิดได้นะคะ ตัวชี้วัดนะคะท 4.1 ป 3/5 นะคะ แต่งคำคล้องจองและคำขวัญนั่นเองค่ะ นี่คือตัวชี้วัดของหน่วยนี้นะคะ หน่วยที่ 17 ค่ะ สำหรับหน่วยนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูมีคลิปให้นักเรียนได้ดูนะคะ ไปดูคลิปแล้วกลับมาคุยกันต่อนะคะ ตั้งใจนะคะนักเรียนขาไปกันเลยค่ะ
สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องคำขวัญ ซึ่งเรื่องคำขวัญที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั้นนะคะ จะมีความสอดคล้องแล้วก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องที่เราเคยเรียนกันก่อนหน้านี้ นั่นก็คือเรื่องคำคล้องจองค่ะ สำหรับเรื่องคำขวัญและก็เรื่องคำคล้องจองนั้นจะมีความสัมพันธ์และก็ความเกี่ยวข้องกันอย่างไร ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะต้องมาทำความรู้จักกับความหมายของคำว่าคำขวัญกันก่อนค่ะคำขวัญหมายถึงถ้อยคำที่แต่งขึ้นเพื่อเตือนใจ เพื่อให้เป็นสิริมงคล หรือเชิญชวนให้ผู้อ่านได้ยึดไว้เป็นแนวทางในการปฏิบัติ ซึ่งหลักในการเขียนคำขวัญมีดังนี้ค่ะ 1. ใช้ถ้อยคำกระทัดรัด สละสลวย โดยเฉพาะคำที่มีสัมผัสคล้องจอง 2. มีความหมายลึกซึ้ง กินใจ มีความหมายในด้านที่ดี 3. ใช้คำที่มีข้อคิด เหมาะสมในแต่ละโอกาสที่จะใช้ ต้นเรื่องนะคะครูได้บอกไปแล้วนะคะว่าคำขวัญกับคำคล้องจองมีความสัมพันธ์กัน ซึ่งหลักในการเขียนคำขวัญนะคะจำเป็นที่จะต้องมีคำคล้องจองมาใช้ในการเขียนเพื่อให้เกิดความสละสลวยในการเขียนคำขวัญนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเราก็จะมาดูตัวอย่างคำขวัญกันนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำขวัญแรกกันเลยนะคะ ประหยัดไฟวันละนิดเพื่อชีวิตในวันข้างหน้าคำขวัญนี้นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับการเตือนใจในเรื่องของการใช้ไฟฟ้าหรือการประหยัดไฟนั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าประโยคหน้ากับประโยคหลังจะมีคำที่สัมผัสและก็คล้องจองกันนั่นก็คือคำว่านิดกับคำว่าวิทย์ ซึ่งหลักในการแต่งคำขวัญนะคะจำเป็นที่จะต้องมีคำที่สัมผัสและก็คล้องจองกันค่ะ เราไปดูตัวอย่างต่อไปกันค่ะ ป่าไม้มีคุณค่าช่วยรักษาอย่าทำลาย คำขวัญนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการเตือนใจในเรื่องของการช่วยรักษาแล้วก็อย่าทำลายป่าไม้นั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าประโยคหน้าและก็ประโยคหลังจะมีคำที่สัมผัสและก็คล้องจองกันนั่นก็คือคำว่าค่ากับคำว่าสาค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าคำขวัญจะต้องมีคำที่สัมผัสและก็คล้องจองกันนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ เดินวิ่งจงระวังหากพลาดพลั้งจะบาดเจ็บ คำขวัญนี้นะคะก็จะเป็นการเตือนใจเหมือนกันค่ะ ซึ่งจะเป็นการเตือนในเรื่องของการเดินวิ่งให้ควรระวัง ถ้าเกิดพลาดพลั้งขึ้นมานะคะ ก็จะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็สามารถบาดเจ็บได้นั่นเองค่ะ ซึ่งก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ประโยคหน้าของคำขวัญแล้วก็ประโยคหลังนะคะ มีคำที่สัมผัสกัน แล้วก็คล้องจองกันทั้งประโยคหน้าแล้วก็ประโยคหลัง เราไปดูตัวอย่างคำขวัญต่อไปกันเลยค่ะ นกน้ำเพลินตา สมิหลาเพลินใจ เมืองใหญ่สองทะเล เสน่ห์สะพานป๋า ศูนย์การค้าแดนใต้ คำขวัญที่ครูเพิ่งท่องจบไปนะคะ เป็นคำขวัญประจำจังหวัดสงขลา นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าแต่ละประโยคทุกประโยคเลยจะมีคำที่สัมผัสกันและก็คล้องจองกัน ลองมาสังเกตไปพร้อมกับครูนะคะ ประโยคแรกคือคำว่าตา สัมผัสกับคำว่าหลา ประโยคที่2กับประโยคที่3สัมผัสกันนั่นก็คือคำว่าใจกับคำว่าใหญ่ ประโยคที่3กับประโยคที่4สัมผัสกันนั่นก็คือคำว่าเลกับคำว่าเน ประโยคที่4กับประโยคที่5สัมผัสกันก็คือคำว่าป่ากับคำว่าค้านั่นเองค่ะ ทุกประโยคเลยนะคะจะมีความสัมผัสแล้วก็คล้องจองกัน เพื่อให้เกิดความสละสลวยในการอ่านนั่นเองค่ะ ซึ่งทุกจังหวัดนะคะก็จะมีคำขวัญแต่ละจังหวัดที่แตกต่างกันออกไป โดยส่วนใหญ่นะคะคำขวัญแต่ละจังหวัดมักจะชูเอกลักษณ์หรือสิ่งที่โดดเด่นในแต่ละจังหวัดนั้นๆ แล้วก็นำสิ่งเหล่านั้นนั่นแหละค่ะมาแต่งเป็นคำขวัญ โดยมีการเลือกใช้คำแล้วก็ภาษาที่มีความสัมผัสและก็คล้องจองกันทำให้ความขวัญนั้นเกิดความไพเราะและก็ความสละสลวยนั่นเองค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องคำขวัญเป็นไงกันบ้างคะ ได้เรียนรู้ความหมายหลักในการเขียนคำขวัญ แล้วก็ได้ดูตัวอย่างคำขวัญนะคะ หลังจากจบคลิปนี้แล้วครูจะให้ทำแบบฝึกหัด และครูก็จะทดสอบนักเรียนโดยการให้นักเรียนท่อง คำขวัญประจำจังหวัดพัทลุง โดยให้นักเรียนนะคะอัดคลิปส่งมาให้ครูในไลน์กลุ่ม สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยดูคลิปวิดีโอจบกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคำขวัญค่ะ คุณครูก็อยากจะสั่งงานนักเรียนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคำขวัญให้นักเรียนแต่งคำขวัญ เกี่ยวกับ การดูแล บ้านเรือนของตัวเองนะคะ เพราะนักเรียนอยู่บ้านช่วงนี้นะคะคำขวัญเกี่ยวกับการดูแลบ้านรักษาความสะอาดบ้านนะคะ ดูแลอย่างไรให้บ้านนั้นสะอาด น้องเขียนคำขวัญนนะคะ ลงในแถบกระดาษนะคะ กระดาษ A4 แบ่งเป็น 2 แบ่งครึ่งกระดาษ A4 นะคะ แล้วก็ เขียนคำขวัญนนะคะ ลงไปใน กระดาษ A4 นะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วตกแต่งให้สวยงาม ติดที่ฝาผนังบ้านนะคะ แล้วถ่ายรูปนะคะ พร้อมกับหนูยืนอยู่ด้วย ส่งกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ คุณครูสั่ง เขียนคำขวัญเกี่ยวกับบ้านการดูแลบ้านนะคะ ใส่กระดาษ A4 ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัดเป็นครึ่งหนึ่งตามยาวนะคะ ระบายสีให้สวยงาม ติดที่ฝาผนังบ้าน หรือยืนถือที่ฝาผนังบ้านก็ได้นะคะ ถ้ากลัวบ้านสกปรก แล้วถ่ายรูปส่งคลิป ส่งภาพมาในไลน์ กลุ่มนะคะไลน์ส่งงานภาษาไทย และอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะคำคล้องจองและคำขวัญด้วยนะจ๊ะ อยู่หน้า 132 นะคะ จนถึงหน้า 137 นะคะ เพราะเราเรียนจบเรื่องไปแล้วคำคล้องจองกับคำขวัญนะคะ อย่าลืมทำ แบบฝึกหัดนะคะ ให้ทันด้วยนะคะในชั่วโมงแล้วก็ถ่ายส่งในไลน์ด้วยค่ะ เจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย